สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Deep Dive กันในแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ จากหนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตนครับ คือเรื่องของเอ่ออิสรภาพ ความสงบสุขที่แท้จริงเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อเราเริ่มคลายความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่า ตัวตนหรืออัตตาลงไปบ้าง ในหนังสือเขาเปรียบเทียบไว้น่าคิดนะครับ เหมือนเราแบกแบกของหนักๆอะครับ แบกมานานมาก แล้วจู่ๆก็มีคนบอกว่า เฮ้ย วางลงก็ได้นะ ความรู้สึกของการได้วางตัวตนลงเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วข้อมูลเราก็ชี้ว่ามันไม่ใช่แค่ปรัชญานำมาทำนะ แต่มันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง
ใช่เลยค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือความเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะคะ พอความยึดติดในตัวตนที่เราแบบพยายามสร้างพยายามปกป้องมันเนี่ย มันลดลงเอ่อความทุกข์ในใจเรามันก็เบาลงตามไปเลย
ๆ อ๋อทำไมล่ะครับทำไมมันถึงเชื่อมกันแบบนั้น
ก็เพราะว่าไอ้เจ้าตัวตนของเรานี่แหละค่ะที่มันอืมมันค่อนข้างเปราะบางนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดแล้วก็อ่อนไหวกับ กับคำพูดคนอื่น การกระทำสถานการณ์ต่างๆ ง่ายมากเลย
ครับครับ
ทีนี้พวกความผิดหวัง ความเสียใจ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือความกลัวว่าจะสูญเสียอะไรไปเนี่ย เอ่อรากของมันส่วนใหญ่มันก็พันอยู่กับการที่เราพยายามปกป้องตัวตนของเรานี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพอเกราะที่เราเรียกว่าชั้นหรือตัวชั้นมันบางลง ใจเราก็ต้องคอยเอ่อคอยระวัง คอยปกป้อง หรือตอบโต้แรงๆเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ผลที่ตามมาคือ ใจมันจะโปร่งขึ้น ว่างขึ้น แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จิตเราจะเริ่มมองเห็นอะไรอะไรอืมตามที่มันเป็นจริง ๆ มากขึ้นนะคะ ไม่ได้มองผ่านแว่นของความชอบ ไม่ชอบ ความอยากที่มาจากตัวอัตตา พอตัวกรองหนาๆพวกนี้มันลดลงเนี่ย การอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ มันก็มันก็ง่ายขึ้นแล้วก็เต็มที่ขึ้นด้วยค่ะ
แต่พอพูดว่าไร้ซึ่งอัตตาหรืออัตตาเบาบางลงเนี่ยเอ่อบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก หรืออาจจะกังวลนิดๆว่า เอ๊ะ แล้วเราจะกลายเป็นคนเฉยเมย ชาเย็น ไร้ความรู้สึกไปเลยหรือเปล่าครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ จริงๆ แล้วอาจจะตรงกันข้ามเลยนะคะ การใช้ชีวิตโดยที่อัตตาไม่ได้เข้ามาแบบว่าบงการเราตลอดเวลาเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราจะเย็นชาลงนะคะ แต่กลับจะทำให้เราเข้าถึงปัญญา แล้วก็เมตตาที่มันบริสุทธิ์ขึ้นได้อย่างแท้จริง
ปัญญา เมตตา ยังไงครับ
คือ ลองคิดดูนะคะ ถ้าการกระทำของเราเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากความต้องการส่วนตัวเป็นหลัก หรือไม่ได้ทำไปเพื่อรักษาหน้าตาของฉันอะไรแบบนั้น แต่ว่ามันมาจากความเข้าใจในความทุกข์ของคนอื่นจริง ๆ เข้าใจสถานการณ์ตามจริง การตอบสนองของเรามันจะต่างออกไปมากเลยนะคะ มันจะมาจากความเข้าใจไม่ใช่จากความกลัวหรือความอยากของตัวเอง
อ๋อ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ หมายความว่าเราจะเราจะค่อยๆคคลายความคาดหวังลงว่าโลกต้องเป็นอย่างนั้น คนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ หรือทุกอย่างต้องได้ดั่งใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
พอเราเลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางใหญ่ ๆ แล้ว และเข้าใจว่า เออ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ชีวิตมันก็น่าจะ อืม เบาขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันคือการปรับมุมมองครั้งใหญ่เลยนะ จะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ มากขึ้น ยอมรับความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเกิดแก่เจ็บตาย หรือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันก็ตาม จิตใจเราจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สงบขึ้น แล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นโดยที่ไม่ทุกข์มากเหมือนเดิมนะคะ
แล้วกระบวนการทั้งหมดที่ว่ามานี้ครับ หนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตนเนี่ย พอจะสรุปเอ่อหัวใจสำคัญของมันได้ไหมครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ได้ค่ะ หัวใจสำคัญของมันก็คือการเดินทางจากการรู้ตัว หรือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไปสู่การเข้าใจอย่างแท้จริงถึงสภาวะที่เรียกว่าอนัตตานะคะ
อนัตตา
ค่ะ คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงที่เป็นแก่นสารให้เรายึดถือได้ ซึ่งความเข้าใจเนี้ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง เมื่อเราฝึกมองเห็นความจริงตามธรรมชาติที่เรียกว่าไตรลักษณ์บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรา
อ๋ออนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมครับ พอจะเอ่อขยายความสั้นๆ ได้ไหมครับว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง
ใช่ค่ะ ไตรลักษณ์ก็คือลักษณะสากล สาม อย่างของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ คือ หนึ่ง. อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่
ครับ
สอง. ทุกขัง คือสภาวะที่มันทนอยู่ได้ยาก เพราะมันไม่เที่ยงนี่แหละค่ะ มันเลยมีความบีบคั้นอยู่ในตัว มันไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ตลอดไป ก็เลยเป็นทุกข์ และ สาม. อนัตตา คือความไม่มีตัวตนจริง ๆ เป็นแก่นสารให้ยึดถือได้ พอเราฝึกสติแล้วมองเห็นลักษณะ สาม อย่างนี้ในประสบการณ์ต่างๆ ของเราบ่อยๆ เข้า ความยึดมั่นในตัวฉันหรือของฉัน มันก็จะค่อยๆเอ่อคลายลงไปเองตามธรรมชาติเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
แต่มันไม่ใช่อะไรที่ทำครั้งเดียวแล้วจบเลยนะคะ มันคือการฝึกฝนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ค่ะ
เหมือนเหมือนเราค่อยๆ ฝึกสายตาให้มองเห็นความจริงที่เมื่อก่อนอาจจะถูกอคติหรือความยึดมั่นมันบดบังเอาไว้สินะครับ
เพราะมันเนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้ทัน แล้วก็เอ่อปล่อยวางมันได้เร็วขึ้น ไม่ตกเป็นทาสมันนานเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ผลลัพธ์สุดท้ายที่ปลายทางของการฝึกฝนแบบนี้ ก็คืออิสรภาพที่แท้จริงจากความทุกข์นั่นเองค่ะ เป็นความสงบสุขที่มันมั่นคงจากข้างใน เป็นความเมตตาที่แผ่ออกไปได้เองโดยไม่ต้องพยายาม แล้วก็เป็นปัญญาในการดำเนินชีวิตเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ได้ดีขึ้นค่ะ
ฟังดูแล้วการเดินทางเพื่อคลายอัตตานี่ มันไม่ใช่การทำให้ชีวิตเราน้อยลงหรือจืดชืดลงเลยนะครับ แต่เหมือนเป็นการเปิดชีวิตให้กว้างขึ้น รับรู้สิ่งต่างๆ ได้ตามจริงมากขึ้น แล้วก็เป็นอิสระมากขึ้นจริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการกลับคืนสู่ความเรียบง่าย เป็นธรรมชาติที่เราไม่ต้องแบกอะไรหนักๆไว้กับตัวอีกต่อไปแล้วค่ะ
ๆ งั้นก่อนที่เราจะจบมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองเอาไปขบคิดต่อยอดจากเรื่องนี้ไหมครับ
อืม มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ อยากชวนให้ลองจินตนาการตามดูนะคะว่า ถ้าหากเราเริ่มตระหนักรู้ลึกๆขึ้นมาจริง ๆ ว่า ตัวตนที่เราทั้งรัก ทั้งหวงแหน คอยปกป้องอยู่ตลอดเวลานี้ แท้จริงแล้วมันเป็นแค่สิ่งที่ถูกปัจจัยต่างๆ ปรุงแต่งขึ้นมาชั่วคราว ไม่ได้มีอยู่จริงอย่างถาวรเป็นแก่นสารอะไรเลย
ครับ
การตระหนักรู้แบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อคำตำหนิคำวิจารณ์ หรือแม้แต่ความขัดแย้งต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ไปได้อย่างไรบ้าง
อืม
ลองนำคำถามนี้ไปพิจารณาดูเล่น ๆ ก็ได้นะคะ